ได้เลยค่ะก็
เดี๋ยวเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยให้ดรการรองโฆษกรัฐบาลเข้ามาชี้แจง
อืม
นะ
ได้ดูโควิดหรือดูอากาศก่อน
เอาอากาศสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
อากาศนะคะ ไปดูอากาศกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะดูที่แผนที่ประเทศไทยเราจะเห็นเลยว่ามีสีแดงและสีเหลืองเกิดขึ้นที่ปลายด้ามขวานของเรานะคะตั้งแต่ตรงกลางของ
ครับ
ด้ามตรงขวานเนี่ยลงไปเรื่อยๆเลยคือภาคใต้เต็มๆใช่ค่ะ
เมื่อวานประจวบน้ำท่วมอ่ะแถวแถวตัวเมืองประจวบอ่ะ
ก็ฝนตกหนักมากเลยค่ะพี่ถนอมเป็นบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะคะ ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเรื่องของการตกหนักและตกหนักมากนะคะ ไล่มาตั้งแต่เพชรบุรีเลยค่ะ ลงไปจนถึงสงขลา
ครับ
นะคะ เป็นแดงและเหลืองนะคะ ผสมผสานกัน ไปดูภาพอากาศนะคะ ในประเทศไทย โอเค ดูเลย ทุกภาคมีฝนตกหมดเลยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองทางภาคเหนือเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ลงมาภาคกลางเพิ่มไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรุงเทพมหานครก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคตะวันออกเพิ่มขึ้นไปที่ หกสิบ นะคะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยของเราเนี่ยจะตกหนักมากหน่อย ฝนฟ้าคะนองมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็สงขลานะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ก็มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง เช่นจังหวัดพังงาและจังหวัดกระบี่นะคะ ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้น ระวังตัวอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ
ครับ ดูภาคใต้เนี่ยที่เป็นพื้นที่สีแดงก็ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบแล้วก็ชุมพรนะนี่แดงนะ แล้วก็ที่ไม่มีฝนเนี่ยเป็นสีขาวแต่อาจจะมีฝนตกลงได้เนี่ยก็มีที่ระนองนะครับภูเก็ตตรังพัง พัทลุงและจังหวัดสตูล ปัตตานียะลานราธิวาสนี่เป็นพื้นที่สีขาวนะครับส่วนที่เป็นพื้นที่สีเหลืองก็พังงากระบี่นครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีก็เห็นสีตามนี้ก็
ค่ะ
ดูแลระมัดระวังนะครับเรื่องฝนตกฟ้าร้องนะครับฟ้าผ่านะก็เรื่องลมอะไรพวกนี้เป็นต้น
อืม ดูแลสุข ใช่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ